คุณคิดว่าพลังจากจิตใจของมนุษย์นั้นมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่มากแค่ไหนครับ ถ้าหากว่าวันหนึ่งนั้นคุณสามารถฝึกเคลื่อนย้ายวัตถุได้ โดยที่คุณไม่ต้องสัมผัส โลกของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน อยากให้คุณรู้จักกับคำว่า telekinesis มันคือความสามารถในการใช้พลังจิตที่ส่งผลต่อวัตถุทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนของงอเหล็ก หรือทำให้โต๊ะสั่น โดยที่ร่างกายของเรานั้นไม่ได้ไปสัมผัสกับมันโดยตรง telekinesis นั้นเป็นความลับเก่าแก่ที่ถูกเล่าขานกันในหลาย ๆ วัฒนธรรมทั้งพลังจิตทางฝั่งตะวันออกไปจนกระทั่งถึงฝั่งตะวันตก หนึ่งในเหตุการณ์ที่คนพูดถึงมากที่สุดนะครับนั่นคือในรายการ Stanley Superhuman มีชาวอินเดียคนหนึ่งสามารถเคลื่อนที่วัตถุได้ในห้องที่ปิดสนิท ไม่มีลมไม่มีลวด ทีมงานพิสูจน์แล้วว่าไม่มีอุปกรณ์ซ่อน หรือเคสของหญิงสาวชาวรัสเซียคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่านีน่าคูลากิน่าที่รัฐบาลโซเวียตนั้นทดสอบทดลองจริงจังกับเธอเลยครับ เพราะว่าเธอเนี่ยสามารถงอโลหะทำให้หัวใจกบหยุดเต้นหุยมันเหมือนอาวุธชีวภาพ ซึ่งในเคสของเธอนั้นก็ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์นะครับที่สามารถอธิบายได้โดยตรง ทุกวันนี้ครับ telekinesis นั้นมีหลายคนที่หลงใหลแล้วก็พยายามฝึกฝนมัน แม้จะไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้เป็นชิ้นเป็นอันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยพวกเขาเนี่ยฝึกสมาธินะฮะโฟกัสฝืนจิตให้นิ่งแล้วก็ส่งเจตจำนงไปที่วัตถุเบาๆ โดยพวกเขาเชื่อว่าถ้าสามารถควบคุมจิตใจได้เต็มที่ ก็อาจส่งผลไปยังโลกกายภาพได้มากกว่าที่คุณคิดทุกคนคิดว่า telekinesis เนี่ยมีจริงไหมครับ แล้วคุณเนี่ยเคยอยากลองฝึก telekinesis บ้างไหมครับอย่าลืมคอมเมนต์ให้นิกอ่านนะฮะ